ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทางรายการถามสุดซอยได้สัมภาษณ์หมอปลา โดยมีเนื้อหาดังนี้ครับ พิธีกรถามว่ามีหลายกระแสบอกว่าหมอปลาเป็นจิ้งจกเปลี่ยนสีใช่ไหม หมอปลาตอบว่า ถ้าสีที่ใช้อยู่ทุกวันเกิดความเน่าไม่ดี พี่จะเปลี่ยนสีไหม เหมือนผมแหละครับ ทุกคนต้องเปลี่ยน ถ้าสิ่งที่เราอยู่น่ะเละเทะ ไม่ดี ทุกคนก็ต้องเปลี่ยน คำถามถัดมา บางคนบอกทำไมไม่ออกมาจากเรื่องนี้ แต่ไปหาแม่น้องชมพู่อีกทำไม หมอปลาตอบว่า เราออกมาแล้วนะ ที่เราไปน่ะ ไปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไปอุดหนุน แม่น้องชมพู่ เขาเป็นคนทำมาหากิน ไปอุดหนุนเขาแปลกตรงไหน ไปทำอาหารด้วยมีสี่เมนู มีผัดกิ้งก่าได้ทอง ผัดคางคกขึ้นวอ ต้มเปรตงูเห่า คั่วกลิ้ง หนังวัวลืมตีน คำถามถัดมา ชื่อเมนูคิดขึ้นเองใช่ไหม หมอปลาตอบว่า เป็นเมนูหากินยาก ตามท้องตลาดไม่มีขาย ผมคิดชื่อเอง คำถามถัดมาต้องการสื่อถึงอะไร หมอปลาตอบว่า ไม่ไม่ ไม่สื่อ แต่จะตรงอะไรก็ไม่รู้นะ คำถามถัดมา ลุงท่านหนึ่งมีป้ายติดอยู่หน้าบ้านว่าห้ามถ่ายภาพก่อนได้รับอนุญาตใช่ไหม หมอปลาตอบว่า คนเราเป็นซุปเปอร์สตาร์ ครั้งหนึ่งพี่ธัญญาดังมาก เคยเป็นแบบนี้ไหม ยุค เก้าสิบ น่ะพี่ดังมาก เคยเป็นไหม ถ้าไม่มีน่ะ พี่ก็ไม่ใช่คางคกขึ้นวอนะสิ นี่เปรียบเทียบความหมาย คำถามถัดมา แต่ก่อนใครไปบ้านลุงได้เลยนะ มีป้ายติดได้ยังไง หมอปลาตอบว่า ก็เขาดังไง ยูทูบเบอร์ก็เสนอแต่ด้านดีๆ หลอก เอฟ ซี สิครับ หลายคนถามว่า ทั้งเสียเงินเสียเวลา หมอปลาเสียดายไหม ก่อนหน้านี้น่ะ ผมน่ะ บอกว่าเสียดาย แต่วันนี้ผมบอกเลยนะ ไม่เสียดาย ทั้งเงินและเวลา เพราะสิ่งที่ผมเสียไป ทำให้คนรู้สันดานใครบางคน ผมก็ว่าคุ้ม ดีกว่าให้คนเหล่านั้นหลอก คำถามถัดมา มันทำให้เราเสียชื่อเสียงไหม หมอปลาตอบว่า ผมไม่สนใจชื่อเสียงอยู่แล้ว ผมสนใจเรื่องความจริงดีกว่า คำถามถัดมา เหตุผลที่ออกมาปกป้องลุงพลเพราะอะไร หมอปลาตอบว่า เพราะเขาไม่มีใคร เขานอนที่เปลไม่มีใคร ใครเดือดร้อน ผมช่วยหมด ใครโดนกระทำ สังคมตีตราผมช่วย ตอนนี้น่ะ เราเข้าไม่ถึง เพราะเขาดัง ทุกอย่างมันเปลี่ยน แต่เขาน่ะบอกว่าผมเปลี่ยน แต่ผมไม่เปลี่ยน ผมก็ยังปากหมาเหมือนเดิม คดีน้องชมพู่ยังไม่ถึงบทอวสาน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลั่น เสร็จวันไหนก็วันนั้น ตามคาดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่กำหนดวันอวสานคดีน้องชมพู่ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี ร่ายยาวจะทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน ย้อนถามสื่อ ใครสักคนพาเด็กขึ้นไป ทั้งที่รู้ว่าเอาขึ้นไปตรงจุดตรงนั้น เล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่จะโดนข้อหาอะไร ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าขณะนี้ยังไม่กำหนดการว่าจะทำอะไรวันไหน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี หากถึงวันที่ทุกคนรอคอย การชี้แจงของตำรวจก็จะทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน แต่อะไรเล่าได้ก็จะเล่าให้ฟัง แต่หากทำแล้วเสียหายอาจจะเล่าไม่ได้ เพราะการจับกุมใครสักคน หลักการคือต้องแจ้งข้อเท็จจริงว่าเขาทำผิดยังไง สิ่งที่แจ้งต่อตัวผู้ต้องหาอาจจะพิจารณาออกสื่อได้ว่าเรากล่าวหาเขายังไง แต่เหตุผลที่มาสนับสนุนการกระทำของผู้ก่อเหตุอาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมด ส่วนจะเข้าข่ายการฆ่าโดยเจตนาหรือไม่นั้น การแจ้งข้อหาจะต้องมีการลงมติกันในรูปของคณะพนักงานสอบสวน ซึ่งตอนนี้มีหลายประเด็นที่เห็นว่าควรจะต้องเพิ่มเติมและมาพูดคุยกันอีกที แต่หากถามกลับว่าหากจะมีใครสักคนพาเด็กทั้งที่รู้ว่ามีชีวิตอยู่ เอาขึ้นไปตรงจุดตรงนั้น และสามารถเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่ ท่านคิดว่าจะโดนข้อหาอะไร ซึ่งแต่ละคนมีความเห็นอย่างไรก็ได้ แต่ทางคณะพนักงานสอบสวนก็จะมีการพิจารณาว่าจะแจ้งข้อหาอะไร โดยส่วนตัวยังไม่ขอยืนยันคำตอบเพราะยังคงหารือกันอยู่ ขอยังไม่พูดตอนนี้ ขอให้มีคำตอบแบบทางการก่อน เพราะเกรงว่าจะเสียหายต่อรูปคดี ส่วนสภาพศพของน้องชมพู่จะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายใหม่อนาจารศพหรือไม่นั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ส่วนกรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และทนายความไปร้องศาลให้คุ้มครองนั้นถือว่าเป็นการร้อนตัวหรือไม่ นั้นปัจจุบันการสู้คดีนั้นสู้กันอยู่สองทาง คือสู้ในศาลกับสู้ในโซเชียลก็ต้องว่ากันไป แต่ตำรวจให้น้ำหนักกับการต่อสู้คดีในชั้นศาลมากกว่า เราก็มั่นใจถึงต้องทำ ส่วนเมื่อวานที่มีนักกฎหมายมาออกรายการทีวี และพูดว่าไม่สนใจไมโทคอนเดรีย DNA โดยให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นของน้องชมพู่ก็ได้นั้นก็ต้องฟังรายละเอียดจากเขา ตนไม่ได้ฟัง แต่ไม่ได้อธิบายว่าไมโทคอนเดรีย DNA เป็น DNA ที่สกัดโดยวิธีที่แตกต่าง โดยจะไม่ระบุว่าเป็นของใคร คงบอกไม่ได้แน่ชัด แต่หลักฐานทุกชิ้นก็สำคัญหมด เพราะต้องนำหลายๆอย่างมาประกอบกัน ไม่ได้ใช้หลักฐานชิ้นเดียว พร้อมย้ำว่า ยังเหลือที่ต้องสอบเพิ่มอีกนิดหน่อย แต่ประเด็นที่สอบเพิ่มยังตอบไม่ได้ โดยจะมีการสรุปกันอีกที ไม่มีกำหนดว่าวันไหน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางรายการถามสุดซอย ได้สัมภาษณ์หมอปลานะครับ ซึ่งคำถามจากพิธีกรมีดังนี้ เจอแม่น้องชมพู่แล้วทำอะไรบ้าง หมอปลาตอบว่าทุกคนตกใจ เขาบอกว่าแฟนแม่น้องชมพู่ไม่เคยยิ้มมานานแล้ว เขาอมยิ้มมีความสุข ผมก็โทรหาบก.ข่าวหลายช่อง ทุกคนก็ตกใจว่าปกติแม่น้องชมพู่ใครชวนไปไหนนางจะไม่ไปนะ แต่ผมชวนไปบนภูผาที่ปักธูปกลับหัว เขาก็ไปกับผม เขามาผูกข้อมือให้ผมด้วย เขาไปกับเราหมด ให้ความร่วมมือ ทุกคนตกใจ แกบอกว่าเมื่อก่อนแกก็โกรธผมหลายๆเรื่องที่ทำให้ทัวร์ลงแก แต่ก็เข้าใจในความรู้สึกผม ผมก็เข้าใจในความรู้สึกแก เอาง่ายๆ แกรู้ว่าเราไม่ใช่คู่ต่อกรกับแก คำถามถัดมา เหมือนปรับความเข้าใจกันใช่ไหม หมอปลาตอบว่าน่าจะอย่างนั้น แต่เราไม่ได้ขอโทษขอโพย เราแค่ไปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้น ทำไมต้องขอโทษ เพราะผมกับแม่ไม่ได้ทำผิดอะไรกัน แค่อาจอยู่คนละฝั่ง ตอนนั้น คำถามถัดมา วินาทีเจอแม่น้องชมพู่เป็นยังไง หมอปลาตอบว่า เขายิ้ม ก่อนที่ผมจะไป ผมต้องไปเซ็นเรื่องคดี ความเรื่องเครื่องดักฟัง พ่อชมพู่ก็มีการท้าทายผม ผมก็ไลฟ์สด คิดว่าผมกลัวเหรอ อีกฝั่งก็คิดว่าผมไปหาเขามั้ง เขาไม่อยู่บ้าน วงเล็บหัวเราะ จริงๆผมไปหาพ่อชมพู่ เพราะพ่อชมพู่ท้าทายให้ผมน่ะไปตีผึ้ง อีกฝั่งคิดว่าผมจะไปหาเขามั้ง เพราะผมไลฟ์สดแบบดุเดือด เลือดพล่าน มึงคิดว่ามึงแน่เหรอ เดี๋ยวกูจะไปให้ กูไม่กลัวมึง วงเล็บหัวเราะ ผมไปตีผึ้งกับพ่อน้องชมพู่ คำถามถัดมา ชีวิตความเป็นอยู่แม่น้องชมพู่เป็นยังไง หมอปลาตอบว่า ก่อนหน้านี้การไลฟ์ขายของ ขายเสื้อผ้าแก drop ลง เพราะแกโดนปลดออกจากเพจ แต่พอผมไปวันนั้นแกไลฟ์สดว่าขอบคุณหมอปลาพี่น้ำฟ้า ตอนนี้ยอดขายแกดีเหมือนเดิมแล้ว แกทำมาหากินเหมือนเดิม คำถามถัดมา สรุปย้ายข้างใช่ไหม หมอปลาตอบว่า อย่าเรียกว่าย้ายข้างเลย เราแค่ต้องการหาว่าใครฆ่าน้องชมพู่ ผมเป็นคู่กรณีกับอีกคนหนึ่ง ไม่ใช่แม่น้องชมพู่ แต่แม่น้องชมพู่เขาอยู่ฝั่งนั้น แต่วันนี้น่ะเราคุยกับแม่น้องชมพู่ เขากับพ่อมีกันแค่สองคน น่าสงสารจากคนที่เป็นฝั่งเดียวกันกับเขา ตอนนี้เขาผิดใจกัน